จอ Android 13 นิ้วสามารถหมุนได้ การใช้งานที่หลากหลายมากกว่าเดิม MICHIGA nova 90 กับ 2 สเปคสุดยิ่งใหญ่ RAM 6 ROM 128 และ RAM 4 ROM 64 อัปเดตมาก ๆ กับ Android เวอร์ชัน12 การใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย การดู YouTube และนำทางแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P1 Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่านวัตกรรมจอ Android นะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยเพื่อต้อนรับในส่วนของปีใหม่นะครับปี 2024 จอ Android ที่จะมีความนิยมมากขึ้นในชุดต่อๆไปเนี่ยคือจอ Android ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และมีลักษณะการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับในวันนี้นะครับผมมาอยู่กับตัวหน้าจอ Android ที่มีลักษณะพิเศษมากๆ อย่างแรกเลยเนี่ยคือมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่เป็นพิเศษคือ 13 นิ้ว และอย่างต่อมานะครับเป็นหน้าจอ Android ที่สามารถหมุนได้ในลักษณะนี้ครับ ในตัวนี้นะครับมีชื่อว่า MICHIGA nova 90 นะครับ ซึ่งสำหรับจอ Nova 90 นะครับ สเปคที่เราเลือกมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสเปคเทพเลย เรามี Nova 90 นะครับ อยู่ทั้งหมด 2 สเปคด้วยกัน สเปคแรกนะครับ RAM 6 ROM 128 Android เวอร์ชัน12 CPU 8 Core 2.02 GHz และมีลักษณะคล้ายๆกันอีกตัวนึงนะครับ คือเป็น RAM 4 ROM 64 นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับในตัวหน้าจอ Nova 90 ตัวนี้นะครับ ทุกท่านสามารถมาทดลองเล่นได้ที่ร้าน P1 Car Audio ของเรา ที่สาขากรุงเทพนะครับ อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นแยก 1 ลาดพร้าว 87 นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับในตัวนี้เองนะครับ ยังสามารถใช้งานในส่วนของตัว Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ เพื่อเล่นในส่วนของตัวแผนที่และการฟังเพลงที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และยังสามารถเล่นในส่วนของตัว Android Auto แบบไร้สายได้อีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าการใช้งานโดยรวมเนี่ยทั้ง YouTube ในแบบแนวตั้งและแนวนอน และการนำทางนะครับ ในแบบที่จอเป็นแนวตั้งและแนวนอน การแบ่งครึ่งจอเป็นยังไง ติดตามชมได้เลยครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับตัวหน้าจอ Android ที่เรียกได้ว่าพิเศษที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ MICHIGA nova 90 นะครับ จริงๆ Nova 90 เนี่ยเรามีอยู่ 2 สเปคนะครับ สเปคแรกเนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เลย RAM 6 ROM 128 นะครับ Android 12 CPU 8 Core นะครับกำลังการประมวลผล Clock Speed 2.02 GHz ดู YouTube กันสักหน่อย
กูก็มีนะ
เดี๋ยวลองเลื่อนคลิปดีกว่าครับ จะได้ดูว่ามันเสถียรมากๆ เปิดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เลย Control พวงมาลัยยังใช้ได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ คีปี้เบียร์นะครับ เบียร์ใบหยกนะฮะ เลื่อนปุ๊บไปปั๊บแบบนี้ก็คือเร็วมากๆเลยนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องปิดแอปแล้วเปิดใหม่ทุกท่านได้ดูนะครับ เพราะว่า ในตัวนี้เนี่ยคือเสถียรมากๆอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูหน่อยดีกว่านะครับ ฟึบอย่างนี้ปิดไป เดี๋ยวลองดู YouTube กันนะครับ ว่าเปิด YouTube แจนเร็วแค่ไหน นี่เปิดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เลย RAM 6 นี้ก็เยอะแล้วนะครับ CPU 8 Core และ 2.02 GHz เนี่ยก็ถือว่าเร็วด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ยนี่คือ YouTube ลองดูในส่วนของตัวการนำทางกันบ้างดีกว่าครับ อย่าง Google Map ผมกดว่า Central World เอาไว้นะครับ จากที่ได้ลองเล่นเมื่อกี้ สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ จากตรงนี้ เซ็นทรัลลาดพร้าว พอพูดเซ็นทรัลลาดพร้าวแบบนี้นะครับ มาเลยเส้นทาง เริ่มนำทางโอ้โหเร็วมากเลยนะครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว 87 ซอยจันทราสุข เข้าสู่ซอยลาด
มีเสียงของตัว Google Assistant นะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยในการนำทางนะครับ เมื่อเรากดเป็นแนวตั้งเนี่ย เราจะเห็นเส้นทางไปได้ไกลขึ้น เพื่อเห็นความไกลของเส้นทางมากขึ้นนะครับ ในลักษณะนี้ แนวตั้งก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ กดปุ่มด้านบนนะครับ เพื่อเปลี่ยน เป็นแนวตั้ง กลับเป็นแนวนอนได้อีกครั้งนะครับ แบบนี้ ลักษณะเหมือนจอของรถไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ อย่างตัว BYD Atto 3 นะครับ BYD Seal BYD Dolphin นะครับ เป็นจอในลักษณะคล้าย ๆ กัน ในตัวนี้เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 13 นิ้วนั่นเองครับ เราสามารถนำทางพร้อมกับดูแผนที่ไปด้วยได้นะครับ แผนที่พร้อมกับ YouTube ดู YouTube แบบนี้ แบ่งครึ่งจอนะครับ กดตรงนี้ ก็จะมีแอปที่เคยเปิดค้างไว้นะครับ เลื่อนออกไป เลื่อนออกไปลักษณะนี้ได้ กดค้างนะครับ มาวางแบบนี้ ฝั่งนี้กดเป็นแผนที่แบบนี้นะครับ นำทางพร้อมกับ ดู YouTube ได้ในลักษณะนี้ แบ่งซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะพื้นฐานของจอ Android นะครับ เลื่อนหน่อย เรียกได้ว่าเสถียรมากๆเลยนะครับ อยากให้เต็มจอกดตรงนี้ แล้วลากไปสะบัดไปอย่างเงี้ยครับ ให้เต็มจอ เดี๋ยวลองดูการแบ่งครึ่งจอแบบแนวตั้งกันบ้างดีกว่าครับ แบ่งครึ่งจอแบบแนวนอนเนี่ยก็จะเป็นซ้ายขวานะครับ แบ่งครึ่งจอแบบแนวตั้งก็จะเป็นบนล่างนั่นเองครับนี่ ดู YouTube พร้อมกับนำทางได้นะครับ เต็มจอนะครับ เลื่อนแบบนี้ นี่คือ YouTube แบบแนวตั้งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งเรานะครับสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จากตัว Play Store นะครับ ตัวนี้ ลงชื่อเข้าใช้ตัว Gmail นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดกันได้เลย ดูแอปดูทีวีออนไลน์ได้นะครับ อย่างตัวแอป Look TV ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยนะครับ ว่ามุมมองของคนนั่งข้างหลังเนี่ย จะชัดแค่ไหน ดูช่อง 7 นะครับ นี่คือเต็มจอแบบแนวตั้งนะครับ แนวนอนนี่คือเต็มตากว่าแน่นอนเลยนะครับลองดูกันโห เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert นะครับ ของคนมองแบบด้านหลังนะครับ ว่าจอเนี่ยเต็มแค่ไหน เพราะว่าในรถตัว Xpander คันนี้นะครับ สามารถนั่งข้างหลังได้ด้วย control พวงมาลัยยังใช้ได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงและเลื่อนเพลงสำหรับในตัวนี้เองนะครับ ยังสามารถใช้งานในส่วนของตัวแอป Netflix แอป Streaming ต่างๆ ก็ใช้งานได้นะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยสามารถใช้งานตัว Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ เพื่อการนำทางและฟังเพลงแบบสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราดู YouTube เนี่ยก็ดูเวลาที่มีคนนั่งไปด้วย แต่ Apple CarPlay และ Android Auto เนี่ยผมมองว่าใช้เวลาอยู่บนรถคนเดียวดีกว่าครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า Apple CarPlay แบบไร้สายเป็นยังไง ติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับต่อมานะครับ เราจะมาลองเล่นตัว Apple CarPlay แบบไร้สายกันนะครับ โดยเราต้องทำการเชื่อมต่อบลูทูธกันก่อน เป็นชื่อ CarKit ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่กับตัว iPhone SE เครื่องนี้ เปิดบลูทูธกันใหม่นะครับ นี่ครับ พิน04ตัวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราไปที่ในส่วนของตัวแอปนะครับ ที่เป็นตัว T-Link ตัวนี้ แล้วเราก็ทำการปรับนะครับ ให้กลายเป็นตัว Apple CarPlay แบบนี้เลยเราก็กดอนุญาตให้ใช้งาน CarPlay นะครับ แบบนี้ ตอนนี้เนี่ยหน้าจอก็กลายเป็น Apple CarPlay แล้วนะครับ เป็นการส่งข้อมูลจากตัวโทรศัพท์ iPhone SE เครื่องนี้นะครับ ไปยังหน้าจอ Apple CarPlay เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวโทรศัพท์ รายการโปรดนะครับ รายชื่อการโทรต่างๆ และกดเบอร์โทรที่หน้าจอแบบนี้ได้นะครับนำทางผ่านตัว Apple Map ได้นะครับ พิมพ์ในลักษณะนี้ได้นะครับ The Mall และเริ่มนำทางกันได้เลยครับ เราสามารถฟังเพลงนะครับผ่านตัว Spotify ได้ด้วย หรือใครนะครับใช้แอป Music Streaming อื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นกัน เพิ่มเสียงได้นะครับ เลื่อนเพลงได้จากการกด Control อะไรนะครับ ดูคิวเพลงได้จากตรงนี้ครับ และกดเลื่อนเพลงจากการกดค้างได้ครับ เราสามารถฟังเพลงพร้อมนำทางได้นะครับ แล้วเลื่อนไปที่หน้าเมนูซ้ายสุดได้ นี่คือ ตัว Apple Map นี่คือตัว Spotify นะครับ ลองดูกันหน่อยดีกว่าครับว่า Apple CarPlay แนวตั้งเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง ตัวเครื่องก็จะทำการประมวลผลนิดนึงนะครับ นี่คือ Apple CarPlay แนวตั้งนะครับ หน้าจอก็จะเป็นในลักษณะนี้เลย นำทางก็จะเป็นระยะทางที่ไกลมากขึ้นนะครับ และเราสามารถฟังเพลงพร้อมนำทางได้ตรงนี้เลย เต็มตามากๆเลยนะครับ หมุนกลับได้ ตัวหน้าจอก็จะทำการ คาลิเบรตตัวเองนิดนึงนะครับ เพลงจาก Tattoo Color ก็อยู่นี่ นี่คือในส่วนตัว Apple CarPlay นะครับ เชื่อมต่อตัวโทรศัพท์นะครับ iPhone SE เครื่องนี้นะครับ iPhone SE เครื่องนี้นะครับ มายังตัวหน้าจอตัวนี้ ส่งข้อมูลมาได้แบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัว Android Auto กันอีก เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ Android ครับ สำหรับระบบต่อมานะครับ กับทุกท่านที่ใช้โทรศัพท์ในระบบ Android นะครับ นั่นคือในส่วนของตัว Android Auto นั่นเอง เชื่อมต่อบลูทูธกันก่อนนะครับ เหมือนเดิมเลย คาคิดตัวนี้นะครับ นี่ฟึบ นี่ครับ ใส่พิน4ตัว เชื่อมต่อแล้วนะครับ ในลักษณะนี้ก็จะขึ้นเป็น Galaxy A03 ตัวนี้นะครับ ไปในส่วนของตัว T-Link เหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่ก็จะเข้าสู่ระบบของตัว Android Auto แล้วนะครับ Android Auto ตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะของ หน้าจอแบบโทรศัพท์ในระบบ Android นั่นเอง สามารถนำทางนะครับ ผ่านตัว Google Map ได้ตรงนี้ ฟังเพลงผ่านตัว YouTube Music ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถดูได้นะครับว่าแอปไหนบ้างที่รองรับการใช้งานของตัว Android Auto ได้จากตัว Google เลยนะครับ Galaxy ตัวนี้นะครับ ก็ทำการส่งข้อมูลไปยังตัวหน้าจอ MICHIGA nova90 ตัวนี้แล้ว เดี๋ยวเราลองดูในลักษณะแนวตั้งกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง หน้าจอก็จะทำการคาลิเบรตตัวเองนะครับ ในลักษณะนี้เลยนะครับ นี่คือในส่วนของตัว Android Auto ตัวนี้เนี่ยเราต้องไป เปิดนะครับ ในส่วนของตัว Google Map กันก่อน นี่คือ Android Auto นะครับ เชื่อมต่อแบบไร้สายได้นี่เลยครับ ไม่มีสายชาร์จนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับ ในส่วนของ Nova 90 ตัวนี้ ต่อมานะครับ เราจะมาลองดูในส่วนของตัวภาพกล้องถอยกันนะครับ ใน Xpander คันนี้เนี่ยใช้กล้องถอยเดิมของตัวรถนะครับ ลองมาดูมุมมองทั้งแบบจอแบบแนวนอนและแนวตั้งกันดีกว่า กล้องเดิมคุณภาพก็จะประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเปลี่ยนกล้องนะครับ เราก็มีกล้องที่มีคุณภาพที่ดีกว่านี้ให้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในลักษณะของ แนวตั้งกันหน่อยนะครับ ในลักษณะของแนวตั้งนะครับ ลองดูกล้องถอยกันนะครับผม ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เรียกได้ว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยทำงานกับระบบเดิมของรถได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ และในรถคันไหนเนี่ยที่มีระบบที่พิเศษมากกว่ารถรุ่นอื่นๆเนี่ยเราก็จะมีชุดสายไฟสำเร็จรูป CAN bus นะครับ แล้วก็สายไฟที่ตรงรุ่นกับรุ่นรถ หลากหลายรุ่นเลย สอบถามเข้ามาได้เลยละครับ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวจอ Android รุ่นใหม่ต้อนรับปี 2024 MICHIGA nova 90 นะครับ ที่สามารถหมุนจอแบบนี้ได้ และที่สำคัญเลยเนี่ยคือมีขนาดหน้าจอที่โคตรใหญ่โคตรบึ้มเลยนะครับ คนนั่งหลังก็ดูชัดเจน คนนั่งหน้านะครับ ก็สามารถนำทางพร้อมกับดู YouTube กันได้แบบสะดวกสบายมาก ๆ เลย ตัวนี้เนี่ยเป็น Android 12 ด้วย เรียกได้ว่าอัปเดตมาก ๆ นะครับ และ CPU 2.02 GHz เนี่ยคือโคตรเร็วเลยแหละครับสำหรับใครสนใจนะครับ สามารถมาทดลองเล่นตัว MICHIGA nova 90 ได้ที่ P1 สาขากรุงเทพ ลาดพร้าว 87 ตรงข้ามกับเซเว่นแยก1นะครับ และใครนะครับอยากจะทดลองความเสถียรเนี่ย เรามีตัว MICHIGA nova 90 ที่เป็นสเปคตัวท็อปนะครับ แรม6 RAM 128 ให้ทดลองเล่นกันได้ที่ร้านเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาหาเรานะครับ ได้ที่เบอร์ 029323485 ครับ 0845244433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาติดตั้งนะครับ และสเปคของตัว Nova 90 ทั้ง 2 สเปคได้ที่ ID Line @PONE และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอในชุดนี้เนี่ย และรู้สึกว่าจอตัวนี้เนี่ยว้าวมาก ๆ เลยนะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะครับ ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างเลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P1 Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับ ซึ่งเปลี่ยนตัวหน้าจอให้กลายเป็น MICHIGA nova 90 จอหมุนได้ 13 นิ้วสุดทันสมัยตัวนี้ แล้วไปดูกันนะครับ ว่าในคลิปต่อไปผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ